สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องดลภูดลครับกับพานเจกครับ
เศร้าเลยเขาเล่นว่าน้ำยังไง บ่เลิกเลย
พบกันตอนเช้าๆครับผมมาเอาหมานครับ โอ้ยมีมังนี่ไหมครับสุดยอดเลยครับ ออกหาพิมหาเพิ่งคือเก่าครับผม เก็บคะแนนเก็บแต้ม เพิ่งเดือนหาครับน้ำมิมเดือนหา สองคนกับพานเจกครับ มาแวะ หมายแรกกับหมานครับเบิ้งน้ำปิดตาโอ้โหสวยสวยสวยครับ ไหนชมดีๆหน่อยสิ นี่ครับผม หัวน้ำอ้วนๆครับปิดตาพร้อมครับผม งามงามงามไปหมานเบิดมือเด้อแหกหมานละมึน ไปครับผมลุยกันต่อไปรอติดตามมึงครับ
นะครับพี่น้อง
ครับผมครั้งที่สองครับโอ้
นั่งเอานะ
เพิ่งพ่อแต่ละครั้งขี่รถเลาะคลองครับ มากินนั่งยังไกลใจ
โอ้นั่งรถเมีย
ย่านปะนั่นติ
บริยาน
มาตอดตรงมือเนี่ย
จะฝึกไม่ถูกป่ะ
ตอดเจ้าโอ้โหงามเทะ
น้ำมัน น้ำ
กีฬาอีกแล้ว
เอาอีก
บัดนี้มันเบิดลีดมันก็สิจอด
โอ้ยอยู่สมีก็อยู่แล้ว
ไปล่ะ ปืดเบิ่งขาวงามเทะเอามือไปเบิ่งพี่น้อง สุดยอดเลยครั้งที่สองครับปืดเต็มพอเลาะ เต็มพอเลาะ หัวน้ำก็เต็ม น้ำหวานก็เต็ม นี่
เต็มพอเราไปเลย
สุดยอดสุดยอด
เอางาไปก่อน
งามงามคัก ถอดตาไปเจ๊กนี่เด้ออู้เต็มพอดีเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว หัวน้ำก็ปิดตา หมานหมานหมาน ครับมาอีกเลยครับ
ได้ถึงวะเอ้า
น้ำไผ่บยานครับ เออนี่มาสั่นใส่คน
เร็วๆ
น้ำบยานครับ
ไม่ทาย
ยานจะหมดแดง อึ๊บนี่โอ้โห มาอีกแล้ว นี่ครับสวยๆอีกแล้วครับ
โอ้ย
โอ้มือนี่มันมีแต่งามๆจริงเลยเออหมดกัด นี่ครับ น้ำไผ่อย่างเดียวครับ
ตัวประหยัดยัด
บ่ยัน อาจจะมดแดงกัด ไปเก็บแต้ม ไปเรื่อยๆ นี่แหละครับหมายครับจะเป็นขางหวยครับขางสะขางหวย น้ำกบไผ่น้ำอุ้มหาไปเรื่อยๆครับเพิ่งลงมาหาน้ำมิม ไปครับผมเดี๋ยวหาเราหากันไปต่อ มาเพิ่งบ่มือนี่ ที่ได้แต่มิมจังไดไปครับ นี่ครับผม ลงมาอีกแล้วปืดนางฟ้าคักๆเลยมือนี่มีแต่แบบนี้เลย
ร้อยอีกแล้ว ตรงๆเลย
หันมา สวยๆเลยครับ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว ไปหมันตะบิมละไป โอเคพี่น้อง
เอา
ยัง
เอา
ยัง
เอา
ก็เอาวะ
เอาวะ มัน
พี่ยังตอดอีกดิ
บ่ตอด
คือบอก
บอก
คือกำลังทายแหมโอ้
เออ ท่าอยู่
เจ้าพี่น้อง
ให้เอา
อยู่ในตะมืดจะถอยมาอย่าง
ไว้ชื่อ
ว่าจะตอดอ่ะ
เอาช่วยไม่ตอดหรอก อย่าง
โอ้ เจ้าพี่น้อง ประมาทอีกแล้ว
ไม่ห่างไหม
นี่ขาวช่วยอีกแล้วอู้มีแต่ข้างงามๆเลยพี่น้องมือนี้
อยู่
เบิ่งครับเดี๋ยวให้พระเจกตาตรงมาก่อน เดตาไปไกลมัน
เบิ่งก่อน
อู้
เบิ่งคักพี่น้อง
มื้อนี้มีแต่สุดยอด
ต้นข่อยมั้ง มีต้นข่อยนะ เดี๋ยว เอางานนี้ออก ทำไม่บัง นี่เลย
จะงามเลยครับ ครับ
มันยิ้มหนักเถอะ ดำตากูอยู่เสียเลยบางทีกอดหมด
เร็วเร็ว
เอา
สวยคักเด้อ
สวยอีหลีแหละ มันจะเมา
สุดยอด สุดยอด มาอีกแล้วครับผม มีแต่ขาวๆ งามๆ มิ่มกำลังลงใหม่ๆ ครับ ไป
เออ เจ๊ถอยปะ
เจ๋ว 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 ไปอีกหนึ่งรังสวยๆ
ถ้าอยู่บ่ถอยหลังมาเนี่ย
มิ่มลงข้างคลองครับ หาเก็บมิ่มไปก่อนครับ ผึ้งก็ค้นหาหลายก็จิบ่เหลือ เก็บมิ่มไปเรื่อยๆ ก่อน สะสมแต้ม ไป หาผึ้งอีมิ่มไปครับ โทรศัพท์เขาครับ มีงานเข้า ผึ้งหนึ่งรังครับผม อยู่เลาะบ้านครับ นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาจัดแบ่งกันนะเพิ่นครับ พอได้กิน ฮังบ่ใหญ่ครับ ฮังน้อยๆ นี่ครับ กำลังกลับบ้านกับพรานเจก เพิ่นโทรเข้าตามครับ อย่ามันหายครับผม อยู่ข้างทางนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นหาตั้งกล้อง นี่ครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับ น้ำดีครับ น้ำดีอยู่ เอาอะไรไม่ออกเลยเบิ่ง ฮังน้อยครับ น้ำทรงสีเหนียวครับ บ่ทันปิดตาครับ โอเคครับผม อยู่โดนแล้วครับ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน ควัน ควัน
เอาไฟลุก
โอ้ โอ้ สุดครับ ฮะ วันที่ถัด
เอาอยู่แล้วมา โอ้ย น้ำมันจะถูก ยังล่ะ
ว่า ครับบ่ เต็มหัว เต็มหัว
ปาดไปรถ ใส่รถ
ฮะ
ใส่รถกินรถ
นี่คือเกสรเนี่ย โอ้ หนอนเว้ย หนอน เรียบร้อยพี่น้อง เอา โอเค เรียบร้อยลง